ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราพา มิตซูบิชิแลนเซอร์ นะครับ เป็น cng โรงงานนะครับ คันนี้มาจากคลองแปด สอบถามลูกค้าตอนมาการเป็นไงครับลูกค้า
อ่าสั่นเบาดับเวลาเหยียบเบรกอะครับ
ก็ลูกค้าเพิ่งได้รถมาเนาะ
ใช่ตอนใช้แก๊สมันจะสั่น
อืม ตอนนี้หลังจากเราแก้ไขแล้วเป็นไงบ้างลูกค้า
ก็โอเคแล้วครับเดินเบานิ่ง ไม่กระตุก
อืม ก็ถือว่าเรียบร้อยนะ ผ่านแล้วนะลูกค้า
เรียบร้อยครับ
ครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ที่เราเจอก็คือ อ่า เจอหัวฉีดเสียหนึ่งหัวนะครับ ตอนนี้เราก็จัดการเปลี่ยนเรียบร้อย ก็ ก็มาเทสใช้งานลองวิ่งดูแล้วก็เรียบร้อยแล้ว ใช้งานได้ปกติแล้วก็ขอบคุณลูกค้าจากคลองแปดนะครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ คันนี้เป็น Mitsubishi Cedia นะครับ เป็น เอ็น จี วี โรงงานมาจากคลองแปด อาการ เครื่อง สั่นตอนจอดนะครับ ตอนใช้แก๊สลูกค้าบอกน้ำมันไม่เป็นนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาล้างหัวฉีดกัน ผมฟังเสียงท่อนิดนึง อืม ตอนมาก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะ ถ้าเข้าเกียร์มันจะสั่นนะ ตอนนี้ถ้าไม่เข้าเกียร์ก็จะดีขึ้น อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาล้างหัวฉีดกันครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้มาล้างหัวฉีดมิตซูนิวแลนเซอร์นะครับ มากับอาการรอบเดินเบาสั่นนะครับ น้ำที่หนึ่งนะครับ ล้างออกมาก็ยังโอเคนะครับทำงานได้ปกติแต่เราล้างกันอีกสองรอบนะครับครั้งละร้อยห้าสิบเป็นสามร้อยครั้งนะครับ ด้วยระบบ flushing ก็เดี๋ยวเราดูอีกทีตอนน้ำที่สองนะครับ ครับตอนนี้ล้างน้ำที่สองนะครับ น้ำที่หนึ่งก็ออกมาค่อนข้างสะอาดดีนะครับน้ำที่สองก็โอเค เดี๋ยวเราล้างกันอีกสองครั้งนะครับครั้งละร้อยห้าสิบ เป็นสามร้อยครั้งนะครับด้วยระบบ flushing ก็ออกมาค่อนข้างสะอาดนะครับปัญหารั่วซึมดูแล้วคันนี้ไม่มีนะครับ โอเค เดี๋ยวรอดูอีกทีตอน ประกอบกลับนะครับ
ครับ สวัสดีครับ มิตซูบิชิแลนเซอร์ นะครับ cng โรงงาน คันนี้ก็เป็นหัวฉีดของเคฮินนะครับ มากับอาการเครื่องสั่นนะ เวลาจอด ตอนนี้เราแก้ไขเรียบร้อยแล้ว หัวฉีดเสียไปหนึ่งหัวนะ ตอนนี้ก็เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาเทสรั่วนะครับ อืม โอเคนะครับ ไม่มีรั่วนะครับ เดี๋ยวเราไปเทสรถลูกค้า